สวัสดีเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากวิดีโอกันไปนานพอสมควรนะคะ วันนี้จะทำหนึ่งนะคะก็คือการฉีด DNA ปลาแซลมอนนะคะเข้าหน้าเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่เซลล์ผิวในระดับลึกสาวเกาหลีที่นี่จะเน้นในเรื่องของผิวนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้อุ้มเนี่ยทำโปรแกรมนี้ DNA ปลาแซลมอน เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ เพราะอุ้มเป็นคนผิวแห้งมาก ถ้าสังเกตคนผิวแห้งคือจะมีกระตรงหน้านะคะ แต่ว่าก็ลองติดตามดู แล้วก็โปรแกรมที่2นะคะ นั่นก็คือโปรแกรม dubble o นั่นเองนะคะ โปรแกรมนี้เป็นตัวใหม่นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิว
ค่ะตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าผิวมันจะเริ่มห้อยนะ พอเริ่มห้อยปุ๊บเนี่ยทางคุณหมอก็เลยบอกว่างั้นลองตัวนี้ดูทำแค่ปีละครั้งนะคะ จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวหน้า
ให้ตึงนะให้เด้งนะใครที่ได้คูปองมาทำศัลยกรรมกับอุ้มฟรีนะ วันนี้ถ่ายทอดให้ดูค่ะก็เดี๋ยวไปลองดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างตามได้เลยค่ะ นะคะก็ต้อง cleansing หน้าก่อนค่ะ ให้สะอาดนะคะ ขนตาเขาก็ต้องทำความสะอาดให้หมดจดทุกอย่างนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมในส่วนของการทำลำดับถัดไปค่ะ ก็ cleansing ละเอียดดีมาก
아, 넌 달라진 게 없어 여전해. 난 애가 타고 또 타 사냥감 찾아 한눈 파는 너.
ขั้นตอนของการล้างหน้าเช็ดหน้าทำความสะอาดนี่ก็ปาไปครึ่งวันแล้วนะคะ เป็นการมาร์กยาชานั่นเองนะคะ อุ้มอยากจะบอกว่าขอหนักๆเลยนะคะ จริงๆสลบไปเลยก็ดีนะเนี่ย ทาเยอะๆเลยค่ะ
맘이 자꾸 흔들리니 난 여기 여기 네 옆에 있잖니. 정신 차려
เข็ม เสียวก็ไปถึงฟันเลยอะ
내 맘이 더는 식지 않게 난 여기저기 뛰노는 너의 맘 길들일래 Lion Heart.
วันนี้อุ้มมาอัปเดตนะคะ เรื่องทำทรีทเมนต์ไปนะคะ ก็เป็นตัว DNA Salmon นะคะ แล้วก็ตัว dubble O ผ่านไปแล้วทั้งหมด2 week นะคะ 14 วัน รู้สึกเลยค่ะว่าผิวรู้สึกยกกระชับขึ้น ถ้าต้นคลิปเนี่ยจะรู้ว่าหน้าอุ้มมันจะบานๆหน่อยเนื้อแก้มเยอะๆนะคะ แต่ตอนนี้คือหน้าค่อนข้างที่จะเป็น V นะคะ ก็ที่เห็นชัดคือตึงขึ้นเลยยกขึ้นเลย แล้วลูกค้าหลายคนทักว่าคุณอุ้มได้ดึงหน้าหรือเปล่าไม่ได้ดึงนะคะ แต่ว่าหน้ายกขึ้นแล้วนะคะ หลังจากผ่านไป2 week เอง แต่จริงๆจะเห็นผลเต็มที่เมื่อ 4 อาทิตย์หรือครบ 1 เดือนนะคะ DNA ปลาแซลมอนนะคะ ตัวนี้นะคะก็อุ้มรู้สึกเลยว่าหน้ามันฟื้นตั้งแต่ 3 วันแรกนะคะ ดูหน้าเปล่งปลั่งขึ้นนะ แล้วก็เซลล์ผิวมันเด้งขึ้น หน้าอิ่มเอิบขึ้นนะคะรู้สึกชุ่มชื้น แล้วก็เซลล์ผิวค่อนข้างแข็งแรง รู้สึกได้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ ก็ไม่ได้โม้นะจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวประทับใจค่ะ ผิวหน้าดีขึ้น ยกขึ้น กระชับขึ้น แล้วก็ฟูขึ้นค่ะสำหรับใครที่มาทำศัลยกรรมกับอุ้มนะคะ อุ้มมีคูปองแจกให้นะคะ เป็นคูปองที่ใช้สำหรับศูนย์ผิวโดยเฉพาะ ส่วนใหญ่แล้วซุปเปอร์สตาร์นะคะ ก็จะทำที่นี่ ชั้น 9 จะเจอดาราเกาหลีค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่มาทำศัลยกรรมก็สามารถได้รับคูปองไปนะคะ ก็จะมีแถมตั้งแต่ 150,000 วอน 1 ล้านวอน หรือว่า1,500,000 วอน ก็คือแล้วแต่เลยนะคะสำหรับใครทำเยอะก็จะได้ตัวแถมนี้เยอะนะคะ สามารถมาทำ DNA ปลาแซลมอนนะคะ หรือว่าทำ dubble O ได้นะ หรือรวมแม้กระทั่งตัว PRP นะคะ ที่เป็นยอดฮิตอยู่แล้วก็ฟรีค่ะ ก็อยากพูดถึงตัว dubble O นิดนึงนะคะว่าตัว dubble O นะคะ แนะนำให้ทำปีละครั้งเท่านั้นนะคะสำหรับน้องๆที่วัยยังไม่ถึง 30 แต่รู้สึกว่าหน้าห้อยก็สามารถทำตัว dubble O ได้เป็นการยกผิวหน้านะคะ โดยไม่ต้องผ่าตัด เพราะฉะนั้นก็ไม่มีแผลนะก็สามารถที่จะกลับบ้านได้เลยอันนี้ก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นทำปีละครั้งเท่านั้นนะ แล้วก็อายุมากนะคะ อันนี้เอาไม่อยู่ต้องดึงหน้านะคะต้องทำโปรแกรม Max แต่ว่าถ้าทำตัว dubble O นะคะ เพื่อ maintain เป็นปีละครั้งก็พอค่ะก็มีอะไรก็อัปเดตเรื่อยๆ มีอะไรสอบถามเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ 안녕하세 요
박각 고마워 참 잘 자라줘서 작작 박수 쳐줄게 인정 내 취향 넌 웃는 모습 완전 좋니 순간 캡처할 뻔 멍청한 사내 놈들에게 스캐너 한번 숭 훑어만 줘도 널 위해 대출하려 할걸 촉촉 스커플로워 득실된 네 인스타그램 Look at the picture 자동 반사 텐트 치게 돼 사스가 성진국처럼.